Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน อ่านะคะ วันนี้เซฟก็จะมาแนะนำทีมอารีนานั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง 8bahtz เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ จะพยายามมาอัพคลิปบ่อยๆเลยนะคะทุกคนอ่านะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะสำหรับทีมอารีนาทีมนี้นะคะที่เซฟใช้ที่จริงมีหลายทีมมากๆเลยเนาะก็จะมีทั้งบันนี่นะคะที่ใช้เนาะตัวของพูดอัคคีนะคะก็ใช้ได้ดีเหมือนกันอ่ะแต่วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นเซตนี้กันเองที่จะมาแนะนำทุกๆคน ซึ่งถามว่าระหว่างเล่นมีเปลี่ยนท็อปปิ้งไหมแอบมีเปลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนก็อาจจะบันทึกเป็นทีมใครทีมมันก่อนก็ได้เนาะนะคะ แล้วก็ดูว่าทีมไหนที่เราเล่นบ่อยแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันมันก็เหมาะกับทีมของเราเนาะ บางครั้งก็ค่ะเหมือนดาวน้อยเนี่ย มันก็ไม่ดีแต่บางตัวมันอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้แพทนี้ทุกคน มันก็เลยดาวเดียวมันก็ยังแบบโอเคถูกๆในไทยบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งและบิสกิตค่ะ เรามาถึงในจุดที่เราใช้พลังชีวิตกันเยอะแล้วเนาะทุกคนเห็นไหม นะคะสำหรับตัวของเจน้ำตาลเนาะเซฟจะใช้เป็นพลังชีวิตนะคะ แล้วก็เน้นตัวของเพิกเฉยด้วยเนาะลดความเสียหายก็เน้น cool time ก็เน้นคือเน้นไม่หมดนะคะ แอบยากเหมือนกันนะคะ ก็จะมีต่างๆค่ะที่เข้ามาสมทบเนาะตัวของโดเอลนะคะ ที่จริงมีสองอันด้วยกันที่เซฟเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะดูว่าระหว่างเล่นไปเนี่ยชอบอันไหนหรือรู้สึกว่าอันไหนที่มันเหมาะกับทีมมากกว่า เพราะว่าเซฟอะเคย test ช่วงที่น้องเพิ่งมา แล้วเซฟอะก็พักไปประมาณวันหนึ่งเนาะที่แบบว่าอาจจะยังไม่สะดวกที่จะเล่นอะตอนนี้มันสะดวกแล้วก็ตัวของ Shadow Milk ค่ะจะมีสองอันเหมือนกันเนาะเซฟทำทั้ง cool time แล้วก็โจมตีเอาไว้เหมือนกันค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าดูทรงแล้วเรารู้สึกว่า damage ไม่พอก็แอบไปใช้โจมตีเหมือนกันนะคะ แต่ที่จริง cool time Shadow Milk มันก็ดีมันพลิกเกมได้นะคะอ่าต่อมาค่ะปูเพียวนะคะ ปูเพียวคือเน้นเน้นอะไรก็คือเต็มไปหมดเลยนะคะ มีทั้งพลังชีวิตลดความเสียหาย cool time นะคะ เยอะมากแต่ประเด็นคือปู่เพียวจะเป็นตัวทีมที่ตุยง่ายมากๆนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอ่านะคะทำใจเพิ่มเติมนิดหนึ่งอ่านั่นเองค่ะเนาะนะคะอ่านี่ Shadow Milk นะคะที่ใช้งานก็เผื่อใครที่จะใช้เป็นโจมตีก็ลองได้เหมือนกัน หรือใครที่มีเซตอื่นที่ดีกว่านี้ค่ะ แนะนำเซฟได้นะ เพราะว่าเซฟเนี่ยอาจจะยังไม่เชี่ยว arena มาก แต่อันนี้ก็คือจะเป็นทีมที่เซฟใช้แล้วรู้สึกว่าเราใช้ได้แล้วค่อนข้างโอเค มีทั้งแพ้และชนะนะคะทุกคนอ่ะ ค่ะ ซึ่งเวลาเรา test เนาะทุกคนอาจจะไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าเป็นช่วงแรกๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือเรายังมีเวลาให้แก้ตัวนะคะ ลอง test เจอหลากหลายทีม แล้วลองเซตไว้ประมาณ สองสาม ทีมดูเนาะว่าเรารู้สึกว่าทีมไหนที่เราใช้ได้ดี เราอาจจะเอาทีมนั้นมาเล่น หรือทีมไหนที่เราชนะทางเราอาจจะทีมเราอาจจะเน้นทีมที่เราชนะทางง่ายๆก็ได้เนาะเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียตัวฟรีนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากเราลอง test ลอง timing ก่อนแบบเซตทีมก่อนเนาะก็ลองกับเพื่อนก็ได้ หรือลองกับสนามจริงเลยก็ได้แบบลองปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งหน้างานดูนะคะอ่ะของเซฟก็จะใช้ใช้นะคะเซตนี้เป็นหลักค่ะ อ่านะคะก็ช่วง แพทนี้ทุกคนมันยืนกันนานมากๆเห็นไหมหนึ่งนาทีแล้วยังไม่ค่อยมีตัวไหนตุยไปค่ะยกเว้นปู่เพียวของเซฟที่มันกำลังจะตุยนะคะเห็นไหมเออมันจะไปตัดสินค่ะช่วงสามสิบวิสุดท้ายตรงนั้นนะสำคัญมากๆแต่ก่อนเคยนับถึง timing ตรงนั้นเลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือแอบไม่ไหวนิดนึงนะคะก็เลยวิจัยเป็นแบบพื้นๆไปก่อนนะที่แบบโอเคใช้เซตนี้แล้วโอเคหรืออาจจะ skill แล้วเขาไปเสริมในเรื่องของพลังชีวิตมากกว่าอ่ะเซฟก็ใช้เซตนั้นไปอันนี้สามสิบวิแล้ว ตึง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 อ่ะ skill แตกพอดีปึ้งนะคะแล้ว Shadow Muse ใช้ skill พอดีแต่ถ้า Shadow Muse มันใช้ตอนสามสิบวิได้ดีกว่านี้หรือว่าตัวของเจน้ำตาลอะใช้ตอนสามสิบวิได้อะคือมันจะดีมากๆเลยเพราะมันจะพลิกเกมมันจะแบบระเบิดตึ้งหายหมดเลยนะคะทุกคนอ่ะประมาณนี้เลยนะคะก็เซตที่เซฟเนี่ยมีการได้เล่นบ้างเนาะแล้วก็ทำท็อปปิ้งค่ะทีมตั้งรับทุกคนอย่าลืมไปแก้ไขด้วยนะเพราะถ้าเราใช้ทีมเดิมในการตั้งรับอะเวลาคนอื่นมาตีเราแต้มเราลดนะทุกคน arena เออมันไม่เหมือน arcade เนาะที่แต้มเราจะไม่ได้ลดจากการที่คนอื่นมาตีนะคะลดจากตัวเองค่ะนะคะทั้งนั้นเลย อ่านะคะอันนี้ก็จะเป็นทีมที่เราลองเล่นดูเนาะนะคะแล้วก็เอ่อที่จริงแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเซฟเล่น arena ไปอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ช่วงติดงานนิดนึงเซฟก็เลยแบบพักเบรกไปนะคะทุกคนก็ลอง test เยอะๆได้เลยเนาะ test ทั้งเพื่อนๆในทีมหรือเพื่อนๆที่เรามี list ก็ได้ตัวของพูดอัคคีอะค่ะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนาะทุกคนแต่ว่าของเซฟเนี่ยดาวของพูดอัคคีอะค่ะมันอาจจะยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่เนาะนะคะซึ่งถ้าเกิดเซฟจะใช้พูดอัคคีเนี่ยเซฟอาจจะต้องแทนตัวของปู่เพียวนะคะตรงสล็อตนี้ไปนี่มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่าจะเป็นการแทนในลักษณะนี้ค่ะแล้วก็อาจจะมีการปรับท็อปปิ้งบางตัวเพิ่มเติมเนาะอันนี้ค่ะเซฟก็คือเน้นแบบฟื้นฟูกันไปเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือตัวของ อ่าผู้นำนะคะของทีมเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วยอ่า ซึ่งนะคะก็เอ่อเราลอง test ไปเรื่อยๆเนาะนะคะซึ่งแต่ละทีมคนแต่ละคนก็ค่อนข้างที่จะเซตกันมาตึงมากๆเลยทุกคน อ่าทุกคนนะคะก็สำหรับอารีนาเนาะในรอบนี้นะคะก็มีหลายทีมเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีน้องบันนี่ค่ะที่เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่สามารถใช้งานได้ดีนะคะซึ่งแต่ละคนอาจจะใช้ตัวของสมบัติไม่เหมือนกันและทุกคนสังเกตไหมว่าในรอบนี้เนี่ยหลายๆทีมนะคะจะพยายามใช้ตัวของนาฬิกาด้วยเนาะอันนี้ก็คือทีมที่โดนกระทืบมานะคะมีน้องอ่ะโดเอล แต่ทีมนี้ทุกคนอ่ะไม่มีโดเอลนะคะเขาก็ยังสามารถสู้เราได้เหมือนกันนี่ ลองทีมที่แบบตึงๆ อันนี้น่าจะมีโดเอลแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราแพ้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะทุกคน มันจะมีเรื่องของท็อปปิ้งและสมบัติด้วยนะคะที่เราเซตนั่นเองค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจทีมมัน mirror กันไหม แต่ว่า ค่าพลังโจมตีเขาสูงกว่าเราค่ะทุกคน สามล้านหกพอเซฟสามล้าน ต้นๆอ่ะอาจจะต่างเรื่องของท็อปปิ้งละหนึ่งนะคะ มั่นใจเลย ศึกในครั้งนี้คือเน้นความยืนอึดยืนทนกันมากอะทุกคน แล้วก็เน้น cool time นะคะ บางทีแบบกว่าคุกกี้จะใช้ skill เราก็แบบเออ แล้วดูอีกฝั่งหนึ่งเลือดแทบไม่ลดอะทุกคน อึ๊บ อ่าฮิวปึ้งปึ้ง อ่าใช้ โอ้โห ของเราคือตุยไปแล้วหนึ่ง ของเราตายเกิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ บอกเราเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานมากๆ อ่าสามสิบวิสุดท้ายตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างสำคัญมากๆเนอะมันอาจจะเป็นตัวพลิกเกมให้กับเราได้เลยนะคะ พลิกได้ไหม ไม่น่าจะพลิกได้แล้วนะ อ่าโอเคค่ะทุกคนอ่ะนะคะทีม mirror กันนะคะ แต่ว่าเรื่องของค่าพลังอ่าโจมตีเนี่ยของทีมเนี่ยแตกต่างกันทั้งคู่เลยเนาะสมบัติใกล้เคียงกันค่ะนะคะ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของที่ปู่เพียวเซฟเนี่ยมันตุยเย่ไปก่อนนะคะ แล้วก็อ่ะนี่คือ damage ที่ทำได้ค่ะ จะเห็นหลักๆก็คือ damage เนาะจากตัวของบาโฮลี่ช่วยสมทบด้วยนะคะ แล้วก็ตัวของอ่าเจน้ำตาลของเราค่ะ อันนี้ประมาณนี้ อันนี้คือการฟื้นฟูของเซฟคือน้องตุยไปก่อนนะคะ ก็เลยฟื้นฟูได้แค่ครึ่งเดียวเองนะคะ ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทางของปู่เพียวเช่นกันค่ะ อาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลย แพ้ชนะไม่ได้ซีเรียสทุกคนมันอยู่ที่ว่า เราเซตทีมไหนไปนะคะ นะอันนี้ก็จะออกแบบคล้ายๆกันนะคะ ก็อ่ะอีกแล้วเนาะค่าพลังโจมตีแตกต่างกันค่ะประมาณหนึ่ง หรือเราต้องแก้เกมทุกคน <laughs> นะคะ ก็ไม่งั้นน่ะอาจจะต้องใช้โจมตีผสม cool time ไหม แต่ว่าค่าพลังชีวิตอะค่ะจะค่อนข้างต่ำมากๆเลยนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่กำลังชั่งน้ำหนักอยู่เหมือนกัน หรือเซฟเล่นเซตนี้อะลองดู คือทุกคนจะบอกว่าแรกๆมันยังเซตกันค่อนข้างยากนิดนึง อาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนกันไปกันมานะคะ นิดนึงเนาะสำหรับตัวของท็อปปิ้งและบิสกิตต่างๆนั่นเองอ่านะคะ เราก็ลองเล่นกันได้เลยทุกคนนะคะ อยู่ในจุดที่ arena เราใช้แต่พลังชีวิตกันนะปกติเราจะไม่ได้ใช้เซตนี้กันเลยเนาะทุกคนนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะพอเปลี่ยนรูปเกมได้ไหม damage เราแอบไม่พอนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ arena ไม่มีอะไรเหมือนเดิมตลอดไปทุกคน โอเคเราปรับ speed ขึ้นมาหน่อยนะคะตัวตัวฮิวเขาปิวแล้วทุกคนตัวฮิวเขาปิวแล้ว แต่ตัว damage เราก็จะปิวไหมนะคะเดี๋ยวเราดูกันอ่าโอเคค่ะทุกคนอันนี้เซฟก็แอบเปลี่ยนท็อปปิ้งเล็กๆน้อยๆเนาะที่เซฟใช้นะคะอ่าอันนี้ก็คือ damage ที่ทำได้ค่ะก็ตัวของ Shadow Milk เนาะแล้วก็เจน้ำตาลของเราค่ะนี่จะเห็นว่าปู่เพียวเซฟปิวไวมากนะคะอ่ามันได้อิทธิพลจากการช่วยการฟื้นฟูได้ค่อนข้างดีทุกคนจะเห็นไหมเลือดมันจะเด้งตึงดึงตึงของเซฟอะโดเอลเซฟอะฟื้นฟูน้อยกว่าชาวบ้านเขาตลอดเลยดูสิเออนะคะไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะต้องไปแก้ท็อปปิ้งเพิ่มเติมนะคะแก้ทั้งวันนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวของปู่เพียวนะคะแล้วก็เอ้ยป้าโฮลี่เนาะแล้วก็ปู่เพียวค่ะปู่เพียวก็โอเคยังพอทำหน้าที่ได้อยู่นะคะอ่าประมาณนี้เลยค่ะก็อันนี้เนาะก็อยู่ที่ว่าเซตท็อปปิ้งเซตบิสกิตต่างๆด้วยเนาะนะคะในการที่เราจะแบบไป fight กลับคืนมานั่นเองค่ะทุกคน ก็เผื่อใครนะคะ ก็จะลองเล่นดูนะคะ เซตนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครชื่นชอบใส่น้องบันนี่แทนก็ได้เหมือนกัน อาจจะเปลี่ยนท็อปปิ้งและบิสกิตหรือสมบัติเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวของอ่าผู้ดักเคลียร์ค่ะ ก็ลองนำมาเล่นได้เช่นกัน ซึ่งของเซฟมันยังไม่นิ่งเลยอะว่าจะใช้เป็นโจมล้วนหรือโจม cool time นะคะสำหรับผู้ดักคีก็เป็นเซตนี้ก่อนแล้วกันเผื่อใครที่จะลองนำไปเล่นนะคะ เพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เซฟใช้นะคะทุกคนก็เป็นหนึ่งทีมที่ทุกคนลองดูได้นะคะ หรือใครมีทีมที่ดีกว่านี้เนาะก็แนะนำเซฟมาได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย